สรุป JOJO steel ball run ตอนที่ 13 เปิดตอนมาตอนนี้นะครับ นายอำเภอก็บอกกับมิสเตอร์สตีลนะว่า ผู้ต้องสงสัยคือผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับ เพื่อการสืบสวนเนี่ยผมอยากให้หยุดการแข่งขันไว้ชั่วคราวก่อน สตีลก็บอกการแข่งขันต้องดำเนินต่อไป การแข่งขันนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของฉันไปแล้ว ต่อให้เป็นประธานาธิบดีก็หยุดไม่ได้หรอกนะ เรื่องหยุดพักการแข่งไม่ต้องพูดถึงเลย นายอำเภอก็บอกกะแล้วว่าต้องพูดแบบนั้น ผมเลยไปขอร้องให้เมาเทนทีมช่วยตามรอยคนร้ายให้แล้วครับ หลังจากนั้นม้าก็มีปฏิกิริยาแปลกๆครับ สติลเริ่มสงสัยนะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ท่าทางของม้าดูแปลกไปนะ นายอำเภอก็บอก เพราะเมาเทนทิมมายังไงล่ะครับ เขาเป็นคนที่มหัศจรรย์มากขนาดม้ายังก้มหัวเคารพให้ จู่ๆครับเมาเทนทิมก็ปรากฏตัวด้านหลังของภรรยามิสเตอร์สติลนะ มาแบบว่าไม่มีปี่มีขลุ่ยเมาเทนทิมใช้บ่วงเชือกคล้องดอกไม้เอามาให้กับภรรยาของมิสเตอร์สติลนะแล้วบอกว่า แต่งงานแล้วจริงเหรอครับเนี่ย น่าเสียดายจริงๆ สติลบอกว่าที่ว่าขอร้องหมายความว่าไง เขาเป็นคาวบอยในตำนาน ตัวเก่งชนะเลิศนี่นะ แถมวันนี้ก็เข้าเส้นชัยอันดับ 4 เลยนะ นายอำเภอก็บอกผมรับประกันได้เลยครับ เขาเป็นเพื่อนรักกับผมก็เลยขอร้องให้ช่วยเป็นการส่วนตัว ด้านเหนือจรดมอนโทนา ด้านใต้จรดเท็กซัส ทั้งผืนแผ่นดินตะวันตก ก็ได้เขานี่แหละช่วยสะกดรอยตามล่าฆ่าหัวอยู่บ่อยครั้ง ต่อมาครับเมาเทนทีมก็เริ่มออกสำรวจนะ ขี่ม้าไปดูสถานที่เกิดเหตุ เมาเทนบอกว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ชักจะโมโหขึ้นมาแล้วสิ เกิดเรื่องแบบนี้ในการแข่งขัน แล้วจะให้ชนะเลิศแบบสบายใจได้ยังไง เพื่อนรักของผมก็ลงแข่งครั้งนี้ด้วยตั้งหลายคน นี่เป็นวิธีการฆ่าที่ไม่เคยเห็นจากไหนมาก่อนเลยทว่าผมเคยได้ยินตำนานการตายแบบนี้มาก่อนนะ เป็นตำนานของพวกอินเดียแดง เขาเล่าว่าเคยมีอุกกาบาตจากกลุ่มดาวหมีใหญ่ ตกมาบนแผ่นดินที่ใดที่หนึ่งของทะเลทรายอาริโซนา ที่นั่นเป็นสถานที่แปดเปื้อน ผู้ที่เข้าไปในแผ่นดินนั้นจะถูกดึงเอาพลังมหัศจรรย์จากภายในจิตใจออกมาแฝงอยู่ในร่าง แต่ก็จะต้องตกอยู่ในคำสาปของความชั่วร้าย และเคราะห์กรรมไปด้วยในขณะเดียวกัน พวกอินเดียแดงในแถบนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ครั้งหนึ่งมีคนขาวเข้าไปเพื่อขุดหาเหมืองมรกต แต่พอกลับมาเขาก็ได้ฆ่าคนด้วยวิธีการเดียวกับที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยล่ะ หลังจากนั้นหมอนั่นก็สำนึกผิดและยิงตัวตาย สติลก็บอก ถ้าตายไปแล้วงั้นคนร้ายก็ไม่น่าจะใช่หมอนั่นนะสิ แล้วถ้าเธอรับหน้าที่สืบสวนคิดว่าจะใช้วิธีไหนในการหาตัวคนร้ายล่ะ คิดจะจับมนุษย์ต่างดาวหรือไง เมาเทนพูดต่อ ถ้าวิเคราะห์จากรอยเท้าแล้วก็หมอนี่แหละ ท่ามกลางรอยทั้งหมดเป็นการวิ่งที่ดุดันเอาการ เกือกม้าที่มีรอยแง่งรูปภูเขาตรงกลางนี่ สติลก็เถียงนะ ของพรรคนั้นจะใช้เป็นหลักฐานอะไรได้ เมาเทนก็บอกไม่หรอกไม่ผิดแน่ ตอนนั้นม้ากำลังตื่น คงเพราะเห็นเลือด ตามทฤษฎีแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เติบโตในทะเลทราย ข้างตัวผู้เคราะห์ร้ายมีขวดตกอยู่ ตรวจหรือยังครับนายอำเภอ นายอำเภอก็บอกยังเลย ขวดที่ตกอยู่ข้างศพนั้น มีเหมือนกระดุมอยู่ด้านใน เมาเทนใช้บ่วงเชือก ดึงกระดุมออกมาจากข้างในขวดได้แบบมหัศจรรย์มาก เมาเทนพินิจพิเคราะห์กระดุมและบอกว่าเป็นกระดุมยีนของผู้เคราะห์ร้ายทำไมกระดุมถึงหลุด แล้วเข้าไปอยู่ในขวดได้ยังไง ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น การที่ถูกคนอื่นเข้าใกล้โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว ก็เป็นเรื่องอันตรายอย่างที่สุดแน่นอน ต่อมาครับตอนนี้ภาพตัดมาในการแข่งขัน stage 2นะ จะเริ่มสตาร์ทในอีก 5 นาที ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็เตรียมพร้อมนะครับ stage 2 1,200 กิโลเมตร ประมาณเวลาการแข่ง 12 ถึง 18 วัน จำนวนผู้เข้าแข่งขัน 3,770 คน ส่วนในภาพนี้เป็นแผนที่คร่าวๆ ระยะทางในการแข่งขันนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนกรุณาประจำที่เส้น grid start ด้วยครับ ผู้เข้าแข่งขันที่ออกตัวก่อนจะถูกลงโทษตามกฎที่กำหนดไว้กรุณาระวังด้วยนะครับ stage 2นี้จะเป็นการแข่งวิ่งระยะไกล รวมระยะทางทั้งหมด 1,200 กิโลเมตร ไปถึงโบสถ์โมนิวเมนต์วัลเล่ที่เป็นเส้นชัย มีข้อบังคับว่าต้องวิ่งผ่าน checkpoint 1จุดที่กำหนดไว้ นอกนั้นแล้วผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกเส้นทางการวิ่งในแต่ละวันได้อย่างอิสระครับ จะค้างแรมอย่างไรก็ตามสะดวกเลย อันหนึ่งผู้เข้าแข่งที่มีความประสงค์จะถอนตัวจากการแข่งขัน ให้นำป้ายหมายเลขของตนมาโบกแทนธงและหยุดรออยู่บนเส้นทางการแข่งครับ จนกว่ารถม้าของทีมช่วยเหลือและคณะกรรมการที่เดินทางตามไปทีหลังจะมาถึง นอกจากนี้ ระหว่างการแข่งถ้าใครร้องขอน้ำอาหารและยาจากทีมช่วยเหลือจะถือว่าเป็นการถอนตัวขอให้ระวังด้วย ในระหว่างนี้โจนี่ก็ถามกับไจโร่นะครับว่าไจโร่เขาว่าตัวเต็งชนะเลิศของ stage นี้คือแซนแมนนะ คนพากันเทเดิมพันให้เป็นอันดับหนึ่งคิดว่าไงบ้างไจโร่บอก <laughs> ไม่ใช่ฉันหรอกเลย โจนี่ก็บอกเสียใจด้วยนะ โอ้ความนิยมฉันอยู่ที่6เลยฮะ ส่วนของนายได้ที่9คงพ่อโดนลงโทษคนเลยถูกใจมั้ง โจนี่บอกว่าถ้าเกิดแซนแมนชนะเลิศรอบนี้อีกแล้วก็คะแนนรวมเขาจะเป็น200กับ time bonus 2ชั่วโมงเชียวนะ แบบนั้นเนี่ยใน stage ที่เหลือทั้งหมดเขาก็จะทิ้งช่วงห่างจากเราไกลเลยล่ะ เรื่องเนี้ยยังไงก็ต้องสกัดดาวรุ่งเอาไว้ก่อนละใจโลก็บอก หมอนั่นจะวิ่งวันหนึ่งได้ถึง100กิโลไหมนะ โจนี่ก็บอกว่าก็คงได้นะ บ้านเกิดของแซนแมนรู้สึกจะเป็นอาริโซนาพื้นที่แถบนี้ก็คงเหมือนสวนหลังบ้านเขานั่นแหละ เมาเทนทิมที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นตัวเต็ง stage นี้นะได้รับความนิยมมากพอกันเลยแหละใจโร่หันไปมองนะแล้วบอกว่าหมวกพิลึกเป็นบ้าเลยว่ะหมอนั่นเห็นแล้วอยากกระทืบชะมัดเลยแบบว่ากระทืบทั้งที่ยังสวมหมวกนั่นอยู่บนหัวนั่นแหละนะโจนี่ก็บอกว่าได้ยินว่าเมาเทนทิมเป็นคาวบอยก็เลยไม่ค่อยถนัดวิ่งระยะสั้น แต่เมื่อวานก็ยังตามจี้ได้ถึงขนาดนั้น เรียกว่าไม่ได้ยินเสียงกีบเท้าม้าเลยดีกว่าตามมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะรู้ตัวอีกทีก็แซงเข้าเส้นชัยไปละ ใจโลก็ยังพูดติดตลกนะหมวกพิลึกบ้าๆขนาดนั้นนายยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ โจนี่พูดต่อนะ stage นี้นะใจโลฉันว่าเป็นการต่อสู้เพื่อหาแหล่งน้ำนะ จะลุดหน้าไปบนเส้นทางกลางทะเลทรายโดยที่น้ำไม่หมดเสียก่อนได้หรือเปล่าล่ะ ต่อมาโจนี่ก็เปิดหาแหล่งน้ำนะบอกว่านี่คือตำแหน่งแหล่งน้ำในแผนที่นะถ้าจุดสตาร์ทอยู่นี่ก่อนอื่นก็ต้องมุ่งหน้าขึ้นเหนือวันแรกวิ่งไป50กิโลก็เจอแหล่งน้ำแล้วล่ะ ถ้าเกิดหลงทางกลางทะเลทรายแล้วไม่เจอน้ำคงตายซะก่อนได้ทันถอนตัวแน่เลย ต่อมาครับก็มีการประกาศว่าจะเริ่มออกสตาร์ทในอีก30วินาทีครับ อีก30วินาทีจะออกสตาร์ทครับเอาละครับใกล้ถึงเวลาเริ่ม stage 2กันแล้ว พื้นที่ข้างหน้านี้ไม่มีทางรถไฟเข้าถึงรถไฟจะวนไปดักรอที่ checkpoint ข้างหน้าครับ บอลลูนก็จะติดตามไปได้ถึงแค่แม่น้ำโคโลราโดเท่านั้นผู้เข้าแข่งขันเดียโก้แบนโดขยับแว่นให้เข้าที่แล้ว ผู้เข้าแข่งขันโพโกโลโก้รอบนี้หอบของพลุงพลังเลยครับ ออกสตาร์ทแล้วครับผู้สัญญาณถูกยิงขึ้นไปแล้วเวลา 10 นาฬิกาตรงพอดี สตาร์ทแล้วครับจังหวะออกตัวใจโล่ควบม้า speed พุ่งนำขึ้นไปแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรมพุ่งออกไปแล้ว แบบเดียวกับตอน stage หนึ่งเลยครับพุ่งนำลิ่วออกไปคนเดียวอีกแล้วกะจะไม่ต้องมองหลังคนอื่นอีกเลย หรือกะจะไม่ให้ม้าตัวเองต้องเสียศักดิ์ศรีกันแน่ใจโล่นั่นเองใจโล่ครับโจนี่ตกใจนะบ้าไปแล้วหรือไงระยะทาง 1,200 กิโลเชียวนะเฟ้ย นิสัยเสียอะไรอย่างนี้นะไอ้หมอนี่เอาไงดีละเนี่ย เฮ้ยตามก็ได้วะตายเป็นตาย โจนี่ตัดสินใจควบม้าตามใจโล่ไปนะโอ้โอเดี๋ยวครับใจโล่เอาไงกันแน่เนี่ยเปลี่ยนเส้นทางเอาดื้อๆอีกแล้วครับ เขาเปลี่ยนเส้นทางวิ่งใจโล่ไม่เพียงแค่วิ่งนำเท่านั้นแต่เปลี่ยนเส้นทางวิ่งด้วยครับใจโล่มุ่งหน้าเข้าสู่ทะเลทรายเส้นทางนั้นมันตรงดิ่งไปกลางทะเลทรายชัดๆเขาจะเมินแหล่งน้ำที่อยู่50กิโลข้างหน้าหรือยังไงกัน ไปทางนั้นต่อให้วิ่ง150กิโลจะเจอแหล่งน้ำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับโจนี่ตะโกนตามหลังนายทำอะไรของนายวะใจโล่ จะเร่งฝีเท้ามาก็ยังไม่ว่าแต่ทำแบบนี้อธิบายเหตุผลมาเดี๋ยวนี้ใจโล่หันกลับมาบอกว่า เราต่างก็เป็นคู่แข่งกันนะเฟ้ย จะตามมาไหมล่ะทางนี้มันสั้นกว่าเห็นมันก็แงอยู่แล้วดิจะได้แซงคนอื่นไงแซงเจ้าแซนแมนนั่นด้วย โอ้โหคนที่มุ่งหน้าเข้าสู่กลางทะเลทรายไม่ได้มีแค่ใจโลครับมีคนตามไปด้วยเหรอเนี่ยพวกที่เลือกเส้นทางนี้ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่กะจะฆ่าตัวตายกันหรือยังไงจังหวะต่อมานะครับภาพฉายเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งนะครับที่มีรอยเกือกม้าเหมือนฆาตกรต่อมาก็มีการประกาศมาว่า เห็นหมายเลขแล้วครับชื่อของเขาคือมิสซิสโรบินสันครับ และแล้วก็จบตอนครับ ดูจากดีไซน์ตัวละครก็รู้เลยนะคนคนนี้ไม่ธรรมดาครับเรียกว่าเป็นตัวเด่นอีกหนึ่งตัวเลยก็น่าจะได้นะส่วนเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปก็รอติดตามในตอนหน้าเนาะตอนนี้ออกสตาร์ทใน stage ที่2แล้วเท่าที่อ่านมาคร่าวๆเป็นการวิ่งระยะไกลบนทะเลทรายเรื่องราวเริ่มจะเข้มข้นขึ้นมาแล้วครับก็เหมือนเดิมเนาะใครตามอยู่คอมเมนต์พูดคุยกันได้ส่วนวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ